ดีครับคุณผู้ชมคลิปนี้ผมได้นำเอาสาระความรู้ในเรื่องของสามความเชื่อเกี่ยวกับตะคริวนะครับซึ่งโรงพยาบาลรามาธิบดีเขาได้เผยแพร่สาระความรู้ในเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในสามความเชื่อเนี่ย เป็น จริงหรือไม่นะครับเกี่ยว ความเชื่อแรกนะครับเป็นตะคริวบ่อยเนี่ยมีความเสี่ยงหลอดเลือดแดงแข็งจริงหรือไม่ ความเชื่อนี้นะครับจริงเพียงบางส่วนนะครับเพราะว่าตะคริวเนี่ยเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุอาจจะเกิดจากความเมื่อยล้านะครับหรือบ่งบอกว่ามีโรคซ่อนอยู่ก็ได้นะครับเช่น หลอดเลือดแดงแข็งตัวไทรอยด์หลอดเลือดสมองโรคปอดเอ็นประสาทอักเสบอย่างไรก็ตามอาการปวดจากตะคริวมีความแตกต่างจากอาการปวดจากโรคที่ซ่อนอยู่หากเป็นตะคริวเนี่ยกล้ามเนื้อจะเกร็งเมื่อพักแล้วจะดีขึ้นแต่หากปวดจากโรคอื่นเนี่ยเช่นหลอดเลือดแดงแข็งตัวคนไข้จะรู้สึกเย็นและชาร่วมด้วยเมื่อเดินไปเรื่อยๆก็จะปวดมากขึ้นแต่เมื่อพักแล้วอาการก็จะหายไปนะครับถ้าเป็น เรื่องของ หลอดเลือดแดงแข็งตัวนะครับ ต่อมา สองก็คือ เป็นตะคริวตอนนอนเพราะว่าดื่มน้ำไม่พออันนี้จริงหรือเปล่านะครับความเชื่อนี้จริงบางส่วนการสูญเสียน้ำเป็นหนึ่งในสาเหตุของการเป็นตะคริวสังเกตได้ว่านักกีฬาส่วนมากมักเป็นตะคริวจากการออกกำลังกายอย่างหนัก หรือเมื่อร่างกายเสียน้ำและไม่ได้มีการยืดเหยียดร่วมด้วยในคนทั่วไปที่ออกกำลังกายหรือเดินมาก และก็ดื่มน้ำไม่เพียงพอก็อาจจะทำให้เป็นตะคริวได้ฉะนั้นควรดื่มน้ำให้เพียงพอและยืดเหยียดกล้ามเนื้ออย่างสม่ำเสมอในวันที่ออกกำลังกายหรือเดินเยอะอาจจะยืนบนแท่นยืดเหยียดเพื่อช่วยคลายกล้ามเนื้อด้วยก็ได้นะครับ ความเชื่อต่อมานะครับเป็นตะคริวเนี่ยให้กินของเค็มเพราะร่างกายขาดเกลือแร่ความเชื่อนี้ไม่จริงนะครับหลายคนเชื่อว่ากินเค็มแล้วจะไม่เป็นตะคริวเพราะสับสนว่าเกลือแร่กับของเค็มเป็นเรื่องเดียวกัน หากร่างกายขาดเกลือแร่จนเกิดตะคริวแนะนำให้รับประทานแมกนีเซียมเสริมหรืออาหารที่มีแคลเซียมเพื่อป้องกันการเกิดตะคริวซึ่งอาหารที่มีเกลือแร่หรือแมกนีเซียมพบได้ในเต้าหู้น้ำเต้าหู้และกล้วยนะครับ อ่าทีนี้ทำอย่างไรเมื่อเราเป็นตะคริวให้เรายืดเหยียดกล้ามเนื้อหากเป็นที่น่องให้กระดกขาขึ้นค้างเอาไว้สักพักหนึ่งกล้ามเนื้อที่เกร็งก็จะค่อยๆคลายตัวลงนวดเบาๆแต่ไม่ควรกดเพราะจะยิ่งเจ็บหากประคบเย็นตรงที่มีอาการปวดจะช่วยให้หายเร็วขึ้นโดยทั่วไปเมื่อพักแล้วตะคริวจะหายได้เองในห้านาทีหรือภายหลังจากการยืดเหยียด สองถึงสาม นาทีนะครับ